เขาทิ้งเธอไว้ที่แท่นพิธีคิดว่าเขาหนีจากความผิดพลาดได้แล้วแต่หลายปีต่อมา เขากลับเห็นเธออีกครั้งพร้อมกับเด็ก3คนที่หน้าตาเหมือนกันทุกประการ พวกเขาเป็นลูกของเขาหรือไม่หรือมีความลับที่น่าตกใจกว่านั้นซ่อนอยู่ ความจริงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างตลอดไป เสียงฝนโปรยหยาดน้ำกระทบกระจกใสร้านคาเฟ่หรูเสียงติ๋งติ๋งดังสะท้อนบรรยากาศเงียบเหงาในยามสายของวันทำงาน ธีรัตน์นั่งนิ่งอยู่ริมหน้าต่างกาแฟดำในแก้วกระเบื้องยังอุ่นแต่ไร้ไอสีขาวพวยพุ่งพุ่งความขมปร่าแตะลิ้นก่อนที่เขาจะกลืนลงคอสายตาเหม่อมองออกไปนอกกระจกแล้วจู่ๆมือเขากำขอบโต๊ะแน่น ริมถนนฝั่งตรงข้ามหญิงสาวคนหนึ่งกำลังจูงเด็กเล็ก3คนฝาแฝดที่เหมือนกันราวกับถอดพิมพ์เสียงพวกเขาหัวเราะคิกคักขณะที่เธอจับมือพวกเขาไว้แน่นรอยยิ้มของเธอ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น พิมพ์ชนก ชื่อที่เขาเคยพยายามลืมแต่กลับถูกขุดขึ้นมาอย่างรุนแรงในเสี้ยววินาที5 ปีก่อนวันแต่งงานของเขา ธีรัตน์จำทุกอย่างได้ดีวันนั้นฝนตกหนักไม่ต่างจากวันนี้ผู้คนเต็มโบสถ์หัวใจเขาเต้นแรงขณะยืนอยู่หน้าแท่นพิธีแต่จู่ๆทุกอย่างกลับถาโถมความกลัวความลังเลคำพูดของครอบครัวที่บอกว่าเธอไม่คู่ควร แล้วเขาก็หนีไปปล่อยให้เธอยืนอยู่คนเดียวต่อหน้าผู้คนนับร้อย และตอนนี้เธออยู่ตรงนั้นมีเด็ก3คนเดินเคียงข้างเธอ เด็กพวกนั้นหน้าตาเหมือนเขาแทบทุกกระเบียดนิ้ว ลมหายใจเขาสะดุดหัวใจเต้นทีรัวนิ้วมือสั่นไหวขณะที่ดวงตาจ้องมองพวกเขาผ่านกระจกเสียงในหัวตะโกนนกอ้อง เป็นไปไม่ได้ พิมพ์ชนกหันมาราวกับรับรู้ถึงสายตาของใครบางคนที่จับจ้องเธออยู่หัวใจธีรัตน์เต้นแรง แล้วดวงตาของทั้งสองก็สบกัน โลกของเขาหยุดหมุน ริมฝีปากของพิมพ์ชนเม้มแน่นเธอไม่แสดงสีหน้าตกใจไม่มีความประหลาดใจมีเพียงแววตาเย็นชาแล้วเธอก็หันไปก้มลงพูดกับเด็กๆก่อนจะจูงพวกเขาเดินต่อไปโดยไม่สนใจเขาเลยแม้แต่น้อย ธีรัตน์ลุกพรวดเก้าอี้ที่เขานั่งกระแทกพื้นเสียงดังเขาก้าวออกจากร้านลมหายใจติดขัดฝีเท้าหนักหน่วงเดินตามเธอไป พิมพ์ เธอหยุดเด็กๆหันมามองก่อนที่เธอจะหันกลับมาช้าๆสายฝนโปรยปรายลงบนไหล่บางของเธอดวงตานั้นยังคงนิ่งสงบและเจ็บปวด เด็กพวกนี้เสียงของเขาสั่นฝ่ามือกำแน่น เธอจ้องหน้าเขาก่อนจะเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ใช่พวกเขาคือลูกของคุณ เสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วท้องฟ้ามือธีรัตน์เย็นเฉียบเขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ลูกของเขาแฝดสาม แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมาพิมพ์ชนกกลับโน้มตัวลงกระซิบใกล้หูเขา แต่คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเรียกพวกเขาว่าลูกด้วยซ้ำเธอถอยออกดึงมือเด็กๆให้เดินไปต่อโดยไม่หันกลับมาอีก ธีรัตน์ยืนตัวแข็งความหนาวเหน็บจากสายฝนไม่อาจเทียบได้กับความเย็นเยียบที่เกาะกินหัวใจของเขาในขณะนี้ แต่เขาจะไม่ยอมให้มันจบลงแค่นี้เขาต้องรู้ความจริงทั้งหมด เสียงฝนตกกระทบพื้นดังก้องอยู่ในหัวของธีรัตน์เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมองดูพิมพ์ชนกพาเด็กๆเดินจากไป แต่คุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเรียกพวกเขาว่าลูกด้วยซ้ำ ประโยคสุดท้ายของเธอสะท้อนก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นหรือ ฝ่าเท้าของเขาขยับเองโดยไม่รู้ตัวก้าวเดินเร็วขึ้น จากเดินกลายเป็นวิ่ง พิมพ์ เดี๋ยวก่อน เสียงของเขาดังฝ่าฝนไปถึงเธอพิมพ์ชนกหยุดชั่วขณะก่อนจะค่อยๆหันกลับมาเด็กๆมองเขาด้วยความสงสัยดวงตากลมโตเหมือนกันไม่มีผิด ธีรัตหอบหายใจหนักดวงตาเขาจับจ้องไปที่เธออย่างไม่ละสายตาทำไมถึงพูดแบบนั้นฉันไม่มีสิทธิ์หมายความว่ายังไง พิมพ์ชนกเม้มริมฝีปากดวงตาสั่นไหววูบหนึ่งก่อนจะกลับมาแข็งกระด้างดังเดิม คุณมีหน้าถามงั้นเหรอเธอหัวเราะในลำคอเสียงเย้ยหยันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดวันที่คุณทิ้งฉันไปคุณคิดบ้างไหมว่าฉันต้องเผชิญอะไร ธีรัตกลืนน้ำลายฝ่ามือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ฉันมันโง่เองที่เคยรักคุณหมดใจน้ำเสียงเธอสั่นพร่าแต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณแล้วและที่สำคัญ เธอลดสายตามองเด็กๆที่จับมือเธอแน่นพวกเขาเงยหน้ามองแม่อย่างไร้เดียงสาก่อนเธอจะเงยหน้าขึ้นสบตาธีรัตอีกครั้ง พวกเขาเองก็ไม่ต้องการคุณ ธีรัตรู้สึกเหมือนโลกถล่มลงมาตรงหน้าหัวใจบีบแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ไม่จริงเขากระซิบดวงตาสั่นระริกพวกเขาเป็นลูกฉัน ลูกของคุณหึกพิมพ์ชนกใส่ยยิ้มก่อนจะพูดสิ่งที่ทำให้ธีรัตแทบล้มทั้งยืน คุณมั่นใจหรือว่าพวกเขาคือลูกของคุณจริงๆคำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางหัวใจเขา สายฝนยังตกหนักลมพัดแรงพิมพ์ชนกจับมือเด็กๆให้เดินต่อโดยไม่หันกลับมาอีก ขณะที่ธีรชยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อหัวใจเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน เขาจะปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้ไม่ได้ เสียงฝนยังคงโปรยปรายกลิ่นดินชื้นลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณลมเย็นพัดผ่านร่างธีรัตแต่มันไม่เย็นเท่าความรู้สึกในใจของเขา คุณมั่นใจหรือว่าพวกเขาคือลูกของคุณจริงๆคำพูดของเธอยังก้องอยู่ในหัว ริมฝีปากของธีรัตแห้งผากเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเหมือนคนหมดแรงสายตาจับจ้องไปที่แผ่นหลังของพิมพ์ชนกและเด็กๆที่เดินลับไปในม่านฝน มันหมายความว่ายังไงกันแน่ มือของเขาสั่นโดยไม่รู้ตัวคำถามพุ่งเข้ามาในหัวนับไม่ถ้วน เด็กพวกนั้นใช่ลูกเขาหรือเปล่าหรือเธอแค่พูดประชดหรือว่ามีอะไรที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ความสงสัยกัดกินใจเขาจนไม่อาจปล่อยผ่านไปได้ ไม่ได้เขาพึมพำกับตัวเองก่อนจะกัดฟันแน่นขาของเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เขาต้องรู้ความจริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันต่อมา ธีรัตใช้เวลาไม่นานในการตามหาข้อมูลของพิมพ์ชนกตอนนี้เธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่งย่านที่ไม่ได้หรูหราแต่ก็ดูอบอุ่น เขายืนอยู่หน้าประตูไม้บานนั้นมือยกขึ้นค้างกลางอากาศก่อนจะเคาะลงไป3 ครั้ง ก๊อกก๊อก ก๊อก เงียบ หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะตุบๆที่ขมับ เธอจะเปิดประตูไหมหรือว่าเธอจะไล่เขาไป แต่ก่อนที่เขาจะได้คิดอะไรต่อประตูเปิดออกช้าๆ พิมพ์ชนกยืนอยู่ตรงนั้น เธอสวมเสื้อเชิ้ตตัวหลวมกับกางเกงผ้านิ่มดวงตาสีเข้มจ้องเขาอย่างเย็นชาริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนไม่ต้องการให้เขาอยู่ตรงนี้ คุณต้องการอะไรอีก เสียงของเธอไร้ความอบอุ่นโดยสิ้นเชิง ธีรัชสูดลมหายใจลึกกำมือแน่นเพื่อพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ฉันต้องการความจริง พิมพ์ชนกหัวเราะเบาๆในลำคอแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและประชดประชัน เด็กพวกนั้นอาจไม่ใช่ลูกของคุณก็ได้ คำพูดของพิมพ์ชนกเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอกธีรัตยืนนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น อาจไม่ใช่ลูกของเขา หมายความว่าไง เสียงเขาแหบต่ำแทบไม่เชื่อหูตัวเองคุณกำลังเล่นอะไรอยู่ พิมพ์ชนกไม่ได้ตอบทันทีดวงตาของเธอจับจ้องมาที่เขานิ่งๆราวกับกำลังชั่งใจว่าควรพูดหรือไม่ ฉันพูดในสิ่งที่คุณได้ยิน เธอเอ่ยเสียงเรียบ เด็กพวกนั้นอาจไม่ใช่ลูกของคุณ ธีรัตกำหมัดแน่นความสับสนและความโกรธพลุ่งพล่านในอก อาจ อย่างนั้นเหรอ เขาเน้นคำพวกเขาใช่ลูกฉันหรือเปล่า พิมพ์ชนกกระพริบตาแผ่วเบาคล้ายลังเลไปเสี้ยววินาทีก่อนเธอจะถอนหายใจยาว แล้วเธอก็พูดสิ่งที่ทำให้ธีรัตแทบล้มทั้งยืน ตอนที่คุณทิ้งฉันไปฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ลมหายใจของธีรัตสะดุดใจเต้นระรัว หมายความว่าไง เขากดเสียงต่ำ มีผู้ชายอีกคนในชีวิตฉันตอนนั้น โลกทั้งใบของธีรัตพลิกคว่ำ หัวใจเขาหนักอึ้งความรู้สึกบีบรัดในอกจนแทบหายใจไม่ออก เธอหมายถึงว่า พิมพ์ชนกหันหน้าหนีไม่สบตาเขาโดยตรง เด็กพวกนั้นอาจเป็นลูกของคุณหรืออาจเป็นลูกของเขา ธีรัตรู้สึกเหมือนถูกมีดแทงซ้ำๆ เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวดวงตาจับจ้องไปที่พิมพ์ชนกราวกับพยายามค้นหาความจริงจากสีหน้าของเธอ เธอกำลังโกหกใช่ไหม น้ำเสียงของเขาสั่น เธอแค่ต้องการแก้แค้นฉันใช่ไหม พิมพ์ชนกหัวเราะเบาๆแต่ไม่มีความสุขในน้ำเสียง คุณคิดว่าฉันจะทำแบบนั้นทำไม เธอสบตาเขาตรงๆ คุณเองก็ทิ้งฉันไปก่อน ตอนนี้กลับมาเพราะเห็นฉันกับเด็กๆแล้วก็ตื่นตระหนกคุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามด้วยซ้ำ ธีรัตเม้มริมฝีปากแน่นอารมณ์ปะปนกันยุ่งเหยิงไปหมด โกรธเสียใจ สับสน แล้วพ่อของเด็กเขาอยู่ที่ไหน คำถามของเขาทำให้พิมพ์ชนกันนิ่งไปชั่วขณะ แววตาของเธอเปลี่ยนไปมันเจ็บปวดลึกลงไปถึงข้างในก่อนเธอจะเอ่ยเสียงเบา เขาตายไปแล้ว ธีรัตตัวชา พิมพ์ชนกกลืนก้อนแข็งๆลงคอก่อนจะพูดต่อ ฉันเลี้ยงลูกพวกนี้มาคนเดียวตลอด พ่อของพวกเขาไม่ว่าใครก็ตาม ไม่มีผลอะไรกับชีวิตของฉันอีกแล้ว ธีรัชสูดลมหายใจลึกพยายามทำให้ตัวเองสงบลง ฉันต้องการตรวจ DNA คำพูดของเขาทำให้พิมพ์ชนกหัวเราะออกมาเบาๆ เพื่ออะไร คิดว่าถ้าใช่ลูกของคุณคุณจะได้อะไร เธอถาม ได้ทดแทนเวลาที่คุณหายไปงั้นเหรอ ธีรัชตาเธอแน่น ฉันไม่รู้ แต่ฉันต้องการรู้ความจริง พิมพ์ชนกจ้องเขานิ่งนานจนเขาแทบลืมหายใจ แล้วเธอก็พูดสิ่งที่ทำให้หัวใจของธีรัตหยุดเต้นไปชั่วขณะ งั้นก็พิสูจน์ดู แต่ถ้าผลออกมาแล้วคุณจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ธีรัตกลืนน้ำลายลงคอพูดไม่ออก เขาไม่รู้ว่าเขาพร้อมเผชิญกับความจริงหรือเปล่า เสียงฝนยังคงตกปรอยๆละอองเย็นเกาะบนไหล่เสื้อของธีรัตแต่เขาไม่รู้สึกถึงมันเลยแม้แต่น้อย งั้นก็พิสูจน์ดู แต่ถ้าผลออกมาแล้วคุณจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คำพูดของพิมพ์ชนกฝังลึกในใจเขา เขาจ้องตาเธอความเงียบปกคลุมระหว่างพวกเขาเนิ่นนาน ตกลง คำเพียงหนึ่งคำนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว1 สัปดาห์ต่อมา ผลตรวจ DNA มาถึงธีรัตนั่งนิ่งอยู่ในรถซองกระดาษสีน้ำตาลถูกวางอยู่บนเบาะข้างๆ หัวใจเขาเต้นแรง ฝ่ามือของเขาชื้นเหงื่อนี้อาจเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกกลัวจริงๆ เด็กพวกนั้น เป็นลูกของฉันจริงๆหรือเปล่า มือของเขาสั่นเมื่อเปิดซองออกสายตาไล่ไปตามตัวอักษรที่พิมพ์อย่างเป็นระเบียบ 99.99% ธีรัตเงยหน้าขึ้นหัวใจแทบหยุดเต้น แฝดสามเป็นลูกของฉัน เลือดของเขากระแสชีวิตของเขาอยู่ในตัวพวกเขา วันเผชิญหน้าความจริง พิมพ์ชนกนั่งรออยู่ในร้านกาแฟดวงตาของเธอสงบนิ่งแม้ภายในใจอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อธีรัตก้าวเข้ามาเธอเงยหน้ามองเขาช้าๆดวงตาทั้งคู่สบกันในเสี้ยววินาทีที่ยาวนาน ธีรัตดึงซองเอกสารออกมาวางมันลงตรงหน้าเธอ 99.99% พิมพ์ชนกจ้องกระดาษแผ่นนั้นสายตาอ่านข้อมูลอย่างถี่ถ้วนก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขาอีกครั้ง แสดงว่าคุณได้รับคำตอบแล้ว ธีรัตพยักหน้าน้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อยฉันไม่เคยรู้เลย ว่าฉันทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง พิมพ์ชนกแค่นยิ้มบางๆแต่ฉันรู้ และฉันเผชิญกับมันมาตลอด เงียบ พวกเขาเป็นลูกฉันธีรัตพูดชัดถ้อยชัดคำและฉันจะไม่หนีไปอีก พิมพ์ชนกหัวเราะเบาๆก่อนจะมองเขาด้วยแววตาที่ซับซ้อนแล้วคุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเหรอคุณจะกลับมาแล้วเด็กๆจะยอมรับคุณในทันที ธีรัตนิ่งเขารู้ดีว่ามันไม่ง่าย ฉันไม่ขอให้พวกเขายอมรับฉันทันที แต่ขอให้ฉันได้เป็นพ่อของพวกเขาจริงๆพิมพ์ชนกถอนหายใจยาวสายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันจะให้โอกาสคุณ ธีรัตเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยความตกใจ แต่ไม่ใช่เพราะคุณเป็นพ่อทางสายเลือด แต่เพราะฉันอยากให้เด็กๆมีโอกาสตัดสินใจเองว่าพวกเขาต้องการคุณหรือเปล่า ธีรัตยิ้มบางๆ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว6 เดือนต่อมา ธีรัชพยายามอย่างหนักเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของแฝดสาม แรกเริ่มเด็กๆระมัดระวังไม่ไว้ใจเขาพวกเขาโตมากับคำว่าไม่มีพ่อ แต่ธีรัตไม่ยอมแพ้ เขามาหาพวกเขาทุกวันช่วยทำการบ้านเล่าเรื่องสนุกๆพาพวกเขาไปเที่ยวสวนสนุกครั้งแรกในชีวิต เขาเฝ้ามองเด็กๆหัวเราะวิ่งเล่นและกอดพวกเขาเมื่อพวกเขาร้องไห้ ครั้งแรกที่คนหนึ่งเรียกเขาว่า พ่อ หัวใจของธีรัตแทบจะหลอมละลาย วันสุดท้ายที่รอคอย พิมพ์ชนกเฝ้าดูทุกอย่างมาโดยตลอด เธอเห็นธีรัชพยายามเห็นเขาทุ่มเทและเห็นแฝดสามเริ่มเปิดใจ วันหนึ่ง เธอพาเด็กๆมาหาเขาโดยไม่บอกล่วงหน้า เราต้องคุยกัน เธอบอก ธีรัตนั่งลงมองพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อ พิมพ์ชนกยิ้มบางๆก่อนจะหันไปถามลูกๆ พวกหนูอยากอยู่กับพ่อหรือเปล่า เด็กๆมองหน้ากันก่อนที่คนหนึ่งจะพยักหน้า เราอยากอยู่กับพ่อ ธีรัตน้ำตารื้นเขาแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง พิมพ์ชนกมองเขานิ่งๆก่อนจะพูดคำที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน ฉันคิดว่าพวกเขาตัดสินใจแล้ว คุณจะรับผิดชอบได้ไหม ธีรัตลุกขึ้นมามองพวกเขาด้วยสายตาแน่วแน่ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง ไม่ใช่แค่พวกเขาแต่รวมถึงเธอด้วย พิมพ์ชนกระเบิกตากว้าง หมายความว่ายังไง ธีรัตยิ้มบางๆก่อนจะกุมมือเธอเบาๆ ฉันทิ้งเธอไปครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่มีวันทำผิดซ้ำอีก แฝดสามมองหน้ากันแล้วยิ้มกว้าง พวกเขาเป็นครอบครัวแล้ว ครอบครัวที่ไม่มีวันแตกสลายอีกต่อไป